ไม่ใช่ว่าเราต้องหลับตาถึงจะเจริญสติได้ เราต้องหัดเจริญสติกับการที่เราลืมตาอยู่ หัดเจริญสติกับการที่เราเคลื่อนไหวอยู่ เพราะว่าชีวิตจริงเรามันลืมตาอยู่ นี่เคยแต่หลับตาพอลืมตาแล้วก็ลืมตัวไปเลย เคยแต่นิ่งๆกำหนดพอเคลื่อนไหวก็ ลืมตัวอีก แต่ถ้าเราฝึกไว้เคลื่อนไหวก็ยังมีสติเคลื่อนไหวก็มีสติ ลืมตาก็มีสติมันก็จะ เอานำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นไม่ว่าเราจะ ฟังเขาไม่ว่าเราจะเป็นผู้พูด สามารถระลึกรู้ตัวได้รู้สึกกายใจได้ ตลอดทั้งแม้ว่าเรากำลังคิดอยู่ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากเวลาเราคิดเนี่ย ที่จะมีสติ ยิ่งเราคิดเรื่องการงานมันจะลืมตัวไปเรื่องงาน เราก็ต้องหัดเจริญสติ สลับ เราจะเห็นว่าความคิดของเรามันชักมากไป สมองจะตึงเครียด คิดมากแล้วสมองตึงได้นะ สมองที่ตึงเครียด ก็มาจากความคิด ยิ่งเราไปคิดเรื่องแผนงานเนี่ย สลับซับซ้อนเนี่ย กินสมองเยอะตึง พอมีสติรู้ว่าสมองตึงใจจะเครียดปล่อยวางว่าไม่ใช่ มันก็คลาย คลายก็คิด คิดใหม่ก็รู้ไปใหม่ ถ้ามีการคิดด้วยรู้ด้วยคิดด้วยรู้ไปด้วย มันจะมีตัวปรับผ่อนไว้คอยผ่อนคลายไว้เรื่อยๆ เนี่ยมันจะลดความเคร่งตึงเคร่งเครียดลง นะไม่ร้อนไม่ไม่ ตึงเกิน เหมือนรถยนต์ที่เรามีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ รถยนต์น่ะลองไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงอ่ะไปไม่เท่าไหร่นะน็อก ร้อนร้อนหนักเขาน็อก นี่รถยนต์ที่ไปได้เขาต้องมีน้ำนะ มีรังผึ้ง ทำน้ำให้เย็นไว้แล้วก็น้ำก็ไปหล่อเลี้ยงในเครื่องยนต์ ถ้าเกิดน้ำแห้งไปละเครื่องน็อก หรือว่าเครื่องยนต์ต้องมีน้ำมันหล่อหล่อลื่นด้วย น้ำมันเครื่องต้องมี ชีวิตร่างกายเราก็ต้องมี หล่อลื่นหล่อเลี้ยงไว้ไม่งั้นเดี๋ยวร้อนเกิน ระเบิดนะ เคยระเบิดบ้างนะ ระเบิดใส่คนอื่น ระเบิดไปทางมือบ้างระเบิดไปทางเท้าบ้าง ระเบิดไปทางปากบ้าง มีไหม พุ่งหอก พ่นพิษ ใช้ ใช้ปากเป็นหอก ใช้ปากพ่นพิษใส่ เนี่ยมันระเบิด เพราะ มันร้อนเกินคือมันมันโทสะมันแรงขึ้น มันคุมไม่อยู่มันก็ต้องพ่นออกไป นี่คือเครื่องยนต์ที่เราไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงร้อนเกิน ระเบิด แล้วเราก็ต้องมาเสียใจภายหลังไม่น่าเลยไม่น่าทำอย่างนั้นไม่น่าพูดนี่ บางทีการงานเสียหายไปหมด ไปพูดใส่เจ้านายโดนไล่ออก พูดใส่ลูกน้องลูกน้องก็ไม่นับถือ การงานเสียหายไปหมด บางทีมิตรแตกจากกันเพราะคำพูด ที่เราคุมไม่ได้ นั่นก็เพราะว่ากิเลสมันพาไป คนเราก็ไม่อยากพูดในสิ่งไม่ดีไม่อยากทำในสิ่งไม่ดีแต่มันลืมตัว มันทนกิเลสมันดันไป แต่ถ้าเรามีสติดูแลจิตใจดูตัวเองอยู่มันก็จะควบคุม มันจะบรรเทาลง มีสติไฟแล้วมันเกิดมาหน่อยๆมันดับง่าย โทสะเหมือนไฟเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นมาหน่อยๆขึ้นมาทีแรกมันทีแรกมันก็เกิดมาน้อยๆก่อน แต่ไม่รีบดับ มันลุกมากขึ้นไหม้บ้านไหม้เมืองก็ใช้เวลานานกว่าจะดับ ถ้ามันติดขึ้นมาหน่อยๆเริ่มดับก็ดับง่าย โทสะเมื่อเริ่มติดขึ้นมาในใจคุณขึ้นมารู้ทันมันก็จะดับง่าย ปล่อยจนรุนแรงแล้วมันก็เป็นเรื่องยาก การที่เป็นผู้มีสติคอยรู้จิตใจตัวเองมันจะเห็น เออโทสะขี้ไฟคือโทสะติดขึ้นมาแล้วนะ ราคะขี้ไฟคือราคะติดขึ้นมาแล้วรู้ทันดับ ดับง่าย นี่คือประโยชน์ ของกรรมฐาน ในชีวิตประจำวันที่จะทำให้เรา ดำเนินชีวิต เรียกว่าผ่อนคลาย ดับร้อนผ่อนทุกข์ลงไปได้เยอะ